สวัสดีครับมาแล้วครับทะเลหิน มาตึกแหครับ นี่ครับมากับทีมงานครับ พี่น็อตครับ
คร
เมืองอุดัรครับเมืองอุดร
บ น็อตอุดร
พี่ชาติครับพี่ชาติ
ครับ
นี่คนเหนือครับพี่ชาติจังหวัดอะไรนะ
น่านครับ
คนน่านคนน่าน นี่ครับ
นะทานปลาจากน่าน
พานปลาจากน่านครับ กับ พี่น็อตครับบ้าวน็อตเมืองอุดรครับนี่ครับบ้านดุงทุ่งนาเกลือครับ มาตามสัญญาครับทะเลหินครับมาหาปลาครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้ เยอะครับน้ำลงหลายครับ
มือกล้องลงน้ำน้ำอยู่บ่ไหน
ลงแล้วเนาะ
บ่
เอามือถือมือถุงเนี่ยถือถุงถือถุง
ถือทางความนะ
ถือเอาถังมาว่างไว้นี่ดิ
โอ้ยเอาไปห่อเอาไป
แล้วครับทีมงาน หาเบิ้งปลาแล้วครับหาปลา สายแหครับสายแห รัดทั้งหุ่นไปยังมันหันฝูงมันอยู่นี่ไหมไปรัดทั้งหน้าหุ่นไหม
ไล่ไปนู่นนะ ไป
นี่ครับ บรรยากาศครับ แต่ทางฝุ่นเป็นมืดๆครึมๆแม่นฝนสิตกบ่ ฮะพี่น็อต แม่นฝนสิตกสิ ฝูงปลาล่ะครับ ปลานิล ฝูงเป็นร้อยเลยมั้งหันน่ะ ครับน้ำใสจนเห็นตัวปลาแล้วครับ อันเห็นบ่ครับแต่ว่าผมเห็นอยู่เด้นี่ ผมว่าทีมงานสิเห็นบ่
นี่แหละพอดี
ปลาน้อยครับปลาน้อย ต้องมีถึกหน่วยน้ำครับปลาน้อย
ดูเราดูให้ปลาน้อย
ปลาน้อย ไหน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  โอ้นะครับเห็นป่ะครับ FC เห็นป่ะครับ ขาวจุนพูนจินพินอยู่ครับผมนะอยู่น้ำหินน่ะอยู่ข้างล่างผมนะ เห็นป่ะครับขาวแป๊บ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 อยู่ครับเห็นป่ะครับผมเห็นแล้วครับนั่นนั่นนั่น
มันเหมือนปลาตะเพียนเลยวะ
เอาตึกลงจากบาทนะตึกลงให้ FC เพิ่นเบิ่งเนี่ย อู้ดูนั่นน่ะหินเอาหินก้อนนั้นดีกว่ามั้งน่ะ เออมันคมหินเลยนะเห็นมั้ยน่ะ
เวลา
โอ้ใหญ่หลายครับ เป็นฝูงเลยครับ
โยนไปมันหนีหมดแล้ว
พอจับแหเท่านั้นน่ะเต้
<laughs>
พอจับแหทีไรมุดเข้าป่าหมดแล้ว
เวลาเดินมาก็ยังมุดหายหมดแล้ว
นั่นนั่นนั่น แหหน่อยพอดีได้ของพี่ชาติ นี่ครับ
ครับ
ทีมงานจากภาคเหนือกับทีมงานจาก อุดร
หวานแต่บ่
เอาเลยครับบาทแรกครับบาทแรกแหกมัน เอาบาทแรกแหกมันก่อนครับ นี่บาทแรกแหกมัน น้ำบ่ลึกหรอกครับน้ำตื้นๆ แต่ว่าน้ำใสโอ้ใสดีครับ เป็นตะเลนแต่ช่วงนี้ก็ว่าเป็นตะเลนดอกเห็นแล้วมันหนาว
โอ้ไม่มีจักตัวเลย
ฮะ มันไปไหนหมดพี่ชาติเมื่อกี้เยอะๆอ่ะ
บ่หันจักตัวเลย น้ำใส
โอ้นี่ วิ่งเต็มเลยนี่
โอ้ยหลอนหมดแล้ว
ตีนเปิด
ปลาเล็ก
ปลาเล็กเกิน โอ้ย
ปลาเล็กเกิน
ปลาน้อยครับ ตรงนี้พริกน้อยอีกแล้ว พูนเป็นฝูงเลยพุ่นครับ พูนนะพูนนะคืนน้ำพูนนะ น่ะลอยหัวเต็มเลยพี่ชาติ ได้ให้ FC เห็นบ่เนาะเนี่ยเนาะปลาเนี่ยเนาะ พูดแล้วมันขึ้นทั้งสูงเหรอ
ต้องเอาดังพี่ตานอดมาใส่
ดังเล็กๆกันเนาะ ตาเล็กๆอ่ะ นี่แหละครับหาอยู่หากินครับคนต่างแดนต่างถิ่นครับ มาอยู่เมืองนอก เพราะได้ประหยัดจนเจือเงินใช้ครับ เศรษฐีด้วยครับนั่นครับ พี่ชาตินั่นเศรษฐีด้วยครับ เศรษฐีคนเหนือ ว่าธรรมดาด้วยนะครับ มีภูเขาเป็นลูกๆ
ยกเขาเลย
มีหลายลูกเลยนะครับพี่ชาติ หรือสู้ไอ้วีระไม่ได้ นะครับมาแล้วครับนั่นตัวหนึ่งสองตัว
ตัวเดียว
มันออกแล้วบ่ ปลาอะไรพี่ชาติปลานิล โอ้ยปลานิลน้อยครับตัวซ้ำ2 นิ้ว เพราะว่า แพ้ตากแดดดีเลยดิพี่ชาติ แหเจ้าไม่ได้ดอกไอ้นั่นแหเจ้าตาใหญ่ แต่ครับปลาน้อยครับ นี่แต่ปลาน้อย นี่แต่หาพริกน้อยเป็นน้ำกลนหลับปลาน้อย บรรยากาศ ทะเลหินครับเป็นอย่างเขาเอิ่นทะเลหิน มันมีแต่หินครับพุ่นหินทั้งนั้น เขาเลยเอิ่นทะเลหินครับ บรรยากาศชมบรรยากาศครับ แต่ว่าหน้าน้ำหน้าฝนนี่น้ำเต็มนี่หมดเลยเด้ครับ บ่เห็นหรอกครับหิน ไม้ไหมครับมาหอดแล้วครับ นี่บาทแรกไม้ไหมครับ ปลาบ่ใหญ่ครับปลาน้อย แต่ก็บ่น้อยครับมันตัวซ้ำนี่ละ นี่ครับเอา เดี๋ยว
แมวใส่แรงตัวนี้
ใส่แรงครับนี่ครับ
แมวใส่แรง
มาครับนี่ครับ น็อตกับเมืองอุดรครับว่าไอ้น็อต มือสมังครับนี่ครับ ได้แล้วครับโอ้ ปลานกแก้วครับ เห็นไหมครับ ปลานกแก้ว ปลาบ้านนี่ก็คือปลาบ้านเฮาครับ ทุ่งไดใส่ปลา ใส่ ผ่านครับผ่านแห ฮ้อนครับโอ้ยมื้อนี้ฮ้อนแห้งเหงื่อออกแล้ว มาอีกแล้วครับนี่ครับ ปลานิ่นครับโอ้ปลานิ่นใส่สวยครับ ใส่สวยใส่สวยพี่น้อง ใส่ โอ้ใส่กำลังงามครับ ครับจัดมาให้แล้วโอ้ย นี่ครับ โอ้ ใส่สวยครับ ปลานิ่น ทะเลหิน น้ำใสครับใสสะอาดดี เหมือนกันเงาครับ ปลาอะไรปลาน้อยเหรอ ทางพุ่นบ่แม่นตึกเอาปลาครับทางพุ่นตึกปล่อยปลาครับ ปล่อยหมดแล้วพุ่นครับพุ่นครับ เบิ่งชมบรรยากาศครับ โอ้เดี๋ยวปลานิ่นใส่นี่จักหาหกตัวก็โอเคแล้ว
ไปเฮ็ดปลาสลิดบ้างบ่
มาอีกแล้วครับ ใส่งามครับ กำลังงาม นี่ปลานิ่นตามเคยครับ โอ้ยโดดลงน้ำแล้วไอ้น็อต ถึงแค่นั้นแล้วเจ้า นี่ครับ มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่ง ตัว ดูกันยาวๆครับ สงสัย คลิปนี้ต้องมีสองคลิป เวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะครับ ชาติ ทอดแหเอาปลาเด้อ ใส่อย่างเดียว FC ผู้ใดอยากเล่นน้ำนะมั้งครับมาเด้อครับมาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำครับ ได้แล้วถ้าคุณถึงสองถึงสามตัวสี่ตัว เอาหมดเลยพี่ชาติเดี๋ยวตากแดดตากแดดนี้ มาอีกแล้วครับ โอ้ ระดับนี้สุดยอดเลย นี่ครับ FC เบิ่งก่อน เคยเห็นบ่ครับ คล้ายๆปลาพ่วงคล้ายๆปลาเวียงเบี้ยงบันเฮาเนี่ยครับ ตัวยาวๆเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับ ไข่ปลาพ่วงไข่ปลาเวียน แถว น้ำตกมักอยู่ครับน้ำไหลๆฮ้อนครับโอ้แดดแห้งครับ ดำแท้ละมือนี่ผมมาดำอยู่แล้วครับ นี่ครับ ยังอยู่ใต้ก้อนหินเหรอพี่ชาติ โอ้เต็มแหแล้วครับ FC พี่ชาติขึ้นเต็มแหแล้วครับ เห็นบ่น้อ FC เห็นกันบ่น้อ
ตามที่ฮะ
พูนเต็มแหครับเต็มแห ชมกันไปเรื่อยๆครับบรรยากาศ ลมพัด เย็นๆครับ ลมพัดน่ะเย็นครับแดดส่องก็ร้อน ถือปลาใหญ่ครับปลานิ่นใหญ่พะนะ ใหญ่บ่
เข้าฝ่ามือนี่แหละ
ใหญ่อยู่3ตัว
เข้ามือชาติหมดเลยว่ะ
ทั้ง3ตัวเลยเหรอ นี่ครับ FC เห็นบ่น้อ ข้ามไปบ่ได้ครับ หินมันมืน เดี๋ยวต้องมีต่อ ต้องมีคลิปต่อจากคลิปนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวต้องมีคลิปต่อครับเพราะว่าเง่าครับคลิปนี้เบิ่งกันเง่าๆครับ คักว่าภาพยนตร์เรื่องหนึ่งพุ่นละครับ พุ่นครับนายพิชาติยกโชว์หน่อย พุ่นครับเห็นว่าครับ FC เห็นปลานิ่นไงป่ะครับสองตัวพุ่นครับโอ้โห เต็มมือครับ ได้อีกแล้วครับสามตัวเลยครับพิชาติ สามตัวครับ เดี๋ยว ติดตามต่อ EP ต่อไปครับ ดูกันแบบยาวๆครับ